จัดงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการประจำปี 2563 สมาคมสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการโดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศลเพื่อสร้างโอกาสและส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการทั่วประเทศได้นำผลิตภัณฑ์มาแสดงและจัดจำหน่ายรวมถึงส่งเสริมด้านอาชีพให้คนพิการอย่างยั่งยืนและเป็นจุดศูนย์รวมให้คนพิการทั่วประเทศซึ่งจัดในวันเสาร์ที่ 12 และวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2563 ณ ฮอลล์ 56 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี งานนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันอยากจะเรียนเชิญท่านเข้ามาชมความยิ่งใหญ่ของการรวมใจจิตอาสา ที่เรามีให้กับคนพิการ โดยการจัดมหกรรม เพื่อส่งเสริมอาชีพคนพิการ เพื่อที่จะหาพื้นที่ให้เขาได้แสดงผลิตภัณฑ์ต่างๆ และเป็นการทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความสุขเหมือนพวกเราตั้งใจไว้ เชิญชวนนะคะ เราจัดวันที่ 12 และก็ 13 คือพรุ่งนี้อีก1วัน ท่านจะพบกับสิ่งหลากหลายเพราะผู้ที่มาช่วยในงานนี้มีทั้งทางด้านราชการส่วนราชการช่วยทั้งที่จะหาอาชีพให้กับคนพิการ มีการออกอาหารออกร้าน ซึ่งเรียกว่า เป็นจิตอาสาทั้งสิ้นนะคะ มาช่วยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีตามที่เราตั้งใจกันไว้นักหนาว่าเราจะทำเพื่อคนพิการของเราให้เข้มแข็งให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง สารพัดเลยค่ะ มีทั้งของที่ทำผลิตภัณฑ์ด้วยมือ มีของจาก สวนจาก เป็นพวกผลไม้ผักไม้สดนั่นนะคะ
สิ่งประดิษฐ์ต่าง
หลายๆอย่างและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่น่าเชื่อนะคะฝีมือเรียบร้อย แล้วก็ตั้งใจทำอย่างดี ไม่แพ้ ปกติที่เขาขายทั่วๆไป หากท่านได้ช่วยเขา โดยการเข้ามาชมแล้วก็ซื้อสินค้าของเขาไปเนี่ยเขาก็จะไปต่อชีวิตของเขาได้ คือนอกจากท่านจะได้รับความบันเทิงในการที่มาชมคอนเสิร์ตฟรีแล้วเนี่ยท่านยังจะได้สินค้าที่ทำจากคนด้วยความตั้งใจเนี่ย ติดมือเข้าไปด้วย นั่นน่ะหมายถึงท่านก็ได้ช่วยครอบครัวเขาแล้วไปด้วย ค่าเรียนเชิญจริงๆนะคะ2 วันค่ะ ขอบคุณค่ะ ครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์เท่านั้นนะคะที่เราตั้งใจที่จะช่วยเพื่อนของเราคือคนพิการทั้งหลายแต่อยากจะขอกำลังใจทุกๆท่านที่อยู่ที่บ้านก็ดีกำลังชม โทรทัศน์ หรือทีวีที่กำลังจะมีข่าวออกไปก็ดีค่ะขอให้ช่วยให้กำลังใจให้เขามีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้นได้ด้วย ค่ะเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็มีความสามารถพอเพียงทีเดียว ถ้าจะเทียบกับคนดีๆบางคนเขาอาจจะ เก่งกว่าก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลเชิญชวนนะคะที่บ้านด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ